อ้าวบุญธรรมเฮ็ดหยังน้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บ่
ครับตื่นมาเช้าๆอากาศหนาวครับทั้งอุบลอุดรนะครับ กำลังจะจัดเตรียมนะครับ แพ็ค แพ็คตะกรุดส่งก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ร่วมกันบูชาตะกรุดนาคราช ปู่ย่าท่าเสด็จของ สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ
คุณหยังอะนะคุณอะไรนะดูดีๆเดี๋ยวใส่ถูกหรือใส่ผิด
คุณบวร แปรชน
อืม
จังหวัดเลยนะครับ
จักดอก
สามดอกเล็ก
อืม
สามดอกเล็กครับ เดี๋ยวก็ใส่ตะกรุดไปกับพร้อม ฝ่ายผูกแขนไปนำนะครับ
ฝ่ายฝ่ายผูกแขนมีแต่แบบไอ้แบบที่เป็นลูกปัดไม่มีนะคะเนาะ เนาะ
เป็นลูกปัดทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ไก่อะนะครับ
ขอ
อันนี้ก็
ขอโทษขออภัยนะคะแบบลูกปัดหมดนะคะเพราะว่า
น่าจะบ่ครบ
มันไปหาปู่แล้วเมื่อวานนี้ท่านบอกว่ามันหมดนะคะก็เลยใส่ให้ไปแค่นั้นนะคะ เนาะ
ครับ
พ่อบุญธรรม
ครับ หลังจากแพ็คตะกรุดเซตพี่น้องผมก็จะจะไปตามหาเหล็กนำโชคให้กับท่านผู้ชมนะครับเด้อ อันนี้ก็คุณ
คุณอะไร
สิริพร พวนชวีครับจากเพชรบุรีนะครับ
เพชรบุรีเพิ่นเอาเท่าใดเพิ่นบูชาเท่าใด
บูชาหนึ่งดอกเล็กนะครับท่านผู้ชม
อืม
เป็นในบูชาน้ำหนึ่งดอกเล็ก
อันนี้อยู่ห้องอยู่ห้องอันอยู่ห้องครัวนะคะอยู่ห้องครัวแต่แปลเป็นห้องนอน
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เนาะแล้วพอบุญธรรมแตะก้อนอาชีพเฮ็ดหยัง
ทำกับเขาตามสั่งขายครับอาหารตามสั่ง
เออแต่ก่อนเฮ็ดอาหารตามสั่งขายค่ะอยู่ห้องนี้ล่ะแต่ว่าเจ๊ตังกับพ่อบุญธรรมแปรสภาพเป็นห้อง <laughs> จากห้องครัวกลายมาเป็นออฟฟิศทำงานนะคะ ตอนนี้ก็อากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่เนาะ
เช้ากำลังอากาศกำลังพอดีครับบ่ร้อนบ่หนาวปานใดครับ อากาศกำลังสดชื่น
ยกมานี่ดิพ่อ ยกมานี่หมดเลยปิดประตูด้วย อ่า เป็นจังไดเนาะคนที่บูชาตะกรุดไปแฟนคลับคอมเมนต์มาว่าจังไดไลน์มาหาเฮาว่าจะได้บอกให้แฟนคลับฟังแหน่
ก็
พ่อบุญธรรมปิดประตูด้วยพ่อปิดประตูหน่อย
ท่านผู้ชม
เว้าลาวกับเขาเข้าใจอยู่เว้าเว้าไทยกับเขาเข้าใจ
ท่าน ท่านผู้ชมที่สนใจบูชาตะกรุดก็ add ไลน์มาเบอร์เจ๊ตังได้นะครับ
เบอร์หยัง
เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ดนะครับ
อ่า
อันนี้กำลังจัดส่งให้คุณสิริพร ทวนชวีนะครับ
เพิ่นเพิ่นบูชาเท่าใดเพิ่นบูชาเท่าใดพี่
จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งดอกเล็กครับ
เดี๋ยวเนี่ยเมื่อเช้าเราก็ตื่นมานะคะ ทุกมื้อที่เราตื่นมานะคะสองคนตายายก็จะมาดูแล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์นะพ่อเนาะ จะมาอ่านคอมเมนต์ว่ามีใครไลน์มาหาเราบ้างนะคะ
ครับ
ว่าใครจะบูชาตะกรุดบ้างแม่นบ่ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่เนาะเราก็จะมานั่งแพ็คตอนเช้า เสร็จแล้ว
ตอนที่สายก็ไปส่งให้ท่าน
อ่า
ผู้บูชาตะกรุดนะครับ
ตอนที่สายเขาก็จะไปส่งให้เพื่อนหลายคนที่ไอ้ ทักมาเนาะว่าโชคดีบางคนก็บูชาไปแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้ก็มาจากจังหวัดระนองนะครับ คุณสุธาสินีครับศรีบุญเรืองครับ
อันนี้เก็บตกด้วย
หนึ่งดอกใหญ่หนึ่งดอกเล็กครับ
คนนี้นะเก็บตกนะเพราะว่าเคยเคยเขียนชื่ออยู่แต่ว่าเคยติดต่อไปอยู่แต่ว่าติดต่อเขาไม่ได้เขาก็เลยบอกให้เขาไลน์มาเขาก็เลยไลน์กลับมาเราก็เลยจะส่ง เก็บตกให้เขาหนึ่งดอกเล็กเหรอคะ
หนึ่งดอกเล็กหนึ่งดอกใหญ่ครับ
อ๋อเออ
ท่านผู้ชมครับมันได้ ได้ปลูกข้อมือมันหมดนะครับ
อ๋อ
บางคนก็ อาจจะบ่ได้ครบนะครับ
อ๋อเหรอ เหรอ
หมดอีหลีครับ
มันหมดเหรอพ่อ
มันหมดนะครับ
อืมอันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะถ้ามันหมดก็ถ้ามีโอกาสรอบหน้านะคะก็จะส่งให้แต่ว่าตอนนี้คือมันหมดจริงๆไปหาปู่ท่านแล้วก็ไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไม่ได้ครับมันหมดนะครับ
อืม
ขอกับปูอยู่ปูบอกว่ามันหมดแล้ว
กินกาแฟแล้วบ่ตื่นมาน่ะนะน้ำอุ่นเจ้า
ก็ ยังเลยครับยังเลยเดี๋ยวชงกาแฟให้เก็บตังค์ก่อนครับ
เจกินแล้วเด้อ
โอ้เจกินหรือบ่
เจกินแล้วเด้อเจเจก็
อ้าวน้ำมะนาว
อ่า
ตื่นเช้ามาต้องส่งน้ำมะนาวให้เจตังมือละแก้ว
<laughs> ต้องเสียงเจแหวได้เจกินสักวันนะสนะ ขอบคุณมากเบิ่งดูแลกันพี่น้อง อยู่น้ำกันกับเบิ่งกับแย่งกันเด้อ แม่นบ่พอ ถ้าบ่มีบุญธรรมนำโชคก็บ่ได้กินดอกน้ำเพราะว่าตื่นสาย <laughs> อ้าวใครนะชื่ออะไรอ่ะ
วัด วัด
โอ้ยแว่นตามีทำไมเธอไม่ใส่อ่ะเธอมีแว่นตาเธอไม่ใส่ตาเล
วัดมณี เออหรือไม่ใส่แว่นตาเนาะ โอ้ยตาระบบคอยดีเป็นได้ท่านผู้ชมเอ้ย
ย ตาบ่ดีมันบ่
เขียนกับ ลายมือสุดยอดเลยครับ
ตาเหียไปใส่ตาคือบ่ดี
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยว
ในกระเป๋าอะมีไหมอะ อันนี้ห้องอันนี้อันพ่อบุญธรรมเพิ่นทาสีเองเด้อพี่น้อง ทาสีเองเนาะ แล้วก็ทายังไม่เสร็จเลยเนาะพ่อเนาะข้างล่างยังไม่ได้ทาเลยค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่งให้เบิ่งสภาพ อันนี้ก็เป็น <laughs> ทั้งทา
ถ้าถ้าเดินสายเหรอ
<laughs> ต้องไปหาตัวเลขเออ กะเฮ็ดจังไดล่ะเนาะพ่อเนาะอยากหาตัวเลขโชคลาภให้กับแฟนคลับเนาะ
ครับ
กะเดี๋ยวเราจะรีบปล่อยเสียงแหบ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินน้ำ
นี่ก็มาจากขอนแก่นครับ คุณวัดมณี บุญธมาศนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ให้บุญธรรมนำโชคและเจ๊ตังคนภูไทยได้เป็นสะพานบุญให้นะครับ เงินที่ท่านได้บูชาไปก็ไปร่วมสร้างศาลาให้กับปู่ย่าท่าเสด็จของเรานะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าก็คืบหน้าไปเยอะแล้ว โอ้ยเสียงแหบ เอาข่อยสิเว้าได้อยู่บ่เสียงข่อยคือแหบแท้อ้าย
แพ็กตะกรุดส่งเสร็จก็จะไปตามหา
เอา ทำไมจะไปแพ็คอีกก็มันมีแพ็คอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โชคลาภ ไม่มีนะแม่
เอาในตัวโน้นเอาเอาเล็กหรือใหญ่อะ
มันหมดจะเอาเล็ก
อ๋อเหรอ เออในถุง
แล้วแต่ใหญ่ใหญ่มีเยอะ
เอาบ่
เล็กหมด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว แพ็คแป๊บนึง
นั่นไงนั่นไงกรรไกรอยู่ข้างล่างอันนี้ข้างล่าง เดี๋ยวแพ็คตะกรุดสกอนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะวันนี้พ่อบุญธรรมจะไปตามตัวเลขกับผู้ใดก่อกับตาออดบ่
กับคุณตาวัดตาวัด บอกว่าไปไอ้
ถ้าว่าจะได
ไปศาลปูตาศาลปูผ้าศาลปูผ้าเพิ่นมาเข้าฝันเหมือนเพิ่นไปขอพร
เอาบ่
ก็เลยมาเข้าฝันมันแล้วเพิ่นจะเล่าให้ฟังมันบอก
อืม อืมโอ้เพิ่นสิเล่าให้ฟังจะว่าสิไปอันหาเล่าอยู่แม่นบ่
แม่นจะไปหาตาออด
โอ้ อันทำไอ เตรียมส่งตะกรุดเสร็จแล้วค่อยไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อาสนะคซันกะฟ้าวเฮ็ดเด้อจังไปเนาะพาพี่น้องไปหาตัวเลขโชคลาภจะได้มีโชคในงวดนี้เนาะ
สำหรับใคร ที่สนใจจะบูชาตะกรุดนาคราชปู่ย่าท่าเสด็จนะครับท่านผู้ชม ก็ให้แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ ของเจ๊ตังคนภูไทยนะครับเป็นเบอร์ของเจ๊ตังคนภูไทย
ดอกเล็ก
บุญธรรมนำโชคก็อยู่ด้วยกันเนี่ยกับเจ๊ตังคนภูไทยครับ
ดอกเล็กบูชา
ดอก ดอกเล็กราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ ดอกใหญ่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งครับ เดี๋ยวใส่กันกระแทกให้ท่านผู้ชมกันครับ ได้ไปอันนั้นบ่ยังเกาะ ศาลยังเกาะ
ศาลใด
ศาลอยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะแหม
โอ้ ศาลปู่อิหยัง
เพิ่นบ่ได้ไปบ่
ไปอยู่ตั่ว
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้ตัวใดเพิ่นผ่านไป
ได้เท่าใดก็ได้จับใบเซียมซีซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
ฝ่ายเพิ่นจับใบเซียมซี เพิ่นได้เลขสิบสี่บ่
ได้หนึ่งสี่บ่
อ่าหนึ่งสี่ ข้อยได้เลขห้าตัวเดียว
ของเจ้าได้เลขห้า
อืม
ของเจ้าได้เลขห้าบ่
เออ แต่ว่ายามมื้อแลงมาฝันเดะล่ะ
ฟันมาจากไหน
ฮะ
ฟันมาจากไหน
ฝันว่า มีคนแต่บ่ทันเฒ่า มาบอก ข้อยถามเอา ก็ฝันขับรถให้เพิ่นนี่ บัดนี้ถามเอาเงินค่าขับรถให้เพิ่นบ่รึเอาเงินไปซ่อมรถน่ะบ่มีแล้วเพิ่นว่า
ครับ
มีแต่ใบอันนี้แหล้วว่า ช่วยเพิ่นแหน่ว่า
ไปถามไผเกาะ
ฮะ
ถามกับไผ
บ่ ฝันว่าไปขับรถให้เพิ่นรถปิกอัปรถหกล้ออิหยังนี่ล่ะ
โอ้ ให้ปู่นั่นน่ะ
ก็แม่นรถว่าแม่นรถเลานั่นล่ะรถมันมี
รถปู่น่ะแม่นบ่
เออบัดนี้ก็คน คนหุ่นคือเลาแต่บ่ทันเฒ่า
ครับ
บ่ทันเฒ่า เลยฝันว่า สิเอารถไปซ่อมข้อยสิเอาเงินไปใช้ถามเลาบ่มีแล้วเงินก็ดายมีแต่ใบอันนี้ล่ะใบคือใบเซียมซีข้อยนี่
คือใบเซียมซี
เออยาวยาวน้อยน้อยส่ำ
เพิ่น เพิ่นว่าจั่งใด
อ่านข้อยก็เลยอ่านในตัวหนังสือ
อ้าว
อ่านตัวหนังสือมันก็บ่ได้ใจความหยังดอกแต่ตัวหนังสือนั่น
เฮ็ด
บ่ได้ใจความหยัง เรามาเห็นเลขตัวน้อยน้อย เห็นเลขตัวน้อยน้อย แปดสามห้า
เห็นเป็นตัวเลขเลย
เป็นตัวเลข อ่าน
อยู่ในใบอันนั้นน่ะ
เออเนี่ยแล้วก็อ่านลงมาอีก
ที่เพิ่นเอาให้นั่นน่ะ
เออเพิ่นว่า มีแต่ใบอันนี้แหล้วช่วยเพิ่นแหน่เพิ่นให้มาว่า
เป็นตัวเลขเลยแม่นบ่เพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขเลย
ใบ ใบอัน ตอนแรกนั่นเพิ่นว่ามีแต่ใบอันนี้ล่ะข้อยถามหาอันเงินนั่นสิไปซ่อมรถหรือสิไปเอาเงินสิไปใช้นี่ล่ะ
อืมครับครับ
บ่มีมีแต่ใบอันนี้ล่ะ ช่วยเพิ่นแหน่ใบละยี่สิบสามสิบก็ได้
ครับ
ตอนแรกน่ะ ข้อยเลยหยิบมาก็บ่ได้บ่ได้เอาเงินยี่สิบสามสิบให้เพิ่นดอกเพิ่นบอกว่าช่วยเพิ่นนั่นยี่สิบสามสิบก็ได้
ครับ
ก็เลยอ่านหนังสือมาก็เห็นนั่นเลขนั่นล่ะเลขแปดสามห้าแล้วก็อ่านลงมาอีก อ่านเห็นสองตัวก็สามห้า
เป็นแปดสามห้าที่เพิ่นเขียนให้เพิ่นอ๋อเพิ่นเอาให้เลย
สามตัวล่ะ บ่ให้
เออเพิ่นยื่นให้เลยเนี่ย
ยื่นให้เลย
ครับ
มีใบอันนี้แล้วว่าซั่น
ครับ
บ่มีเงินแล้วมีแต่ใบอันนี้ล่ะช่วยช่วยเพิ่นแหน่เพิ่นให้ไว้ เอา
ครับครับ
ให้เพิ่นใบละยี่สิบสามสิบก็ได้ว่าข้อยก็เลยอ่านในตัวหนังสือน้อยน้อยนะใบเสี่ยงน่ะ
ครับ
ก็คือส่ำใบของข้อยนั่นล่ะ
สมัยเอาไปเสี่ยงโชคอะเสี่ยงทายนั่นนะ
เออแต่ข้อยเออแต่ข้อยก็ได้ได้เลขห้าตัวเดียวข้อยเลขเซียมซี
อ๋อไปเสี่ยงทายเบิ่งได้เลขห้าตัวเดียวแต่ว่าในความฝันน่ะเพิ่น
เออ ในความฝัน ไป ไปยามมื้อแลงมื้อนี้ ไปมื้อนี้ก็ยามมื้อแลงก็ฝันเลย
กลับมาฝันเลย
เออ แล้วก็ อ่านมาอีกก็ เลขสองตัวก็สามห้า
โอ้มันมีต่ออีก
สามตัวแปดสามห้า
ที่แรกเป็นหยังเกาะ
ที่แรกนั่นตั้งแต่เพิ่นบอกว่าช่วยเพิ่นนั่นใบละยี่สิบสามสิบก็ได้นั่น
ครับ
ข้อยก็เลยอ่านเป็นตัวหนังสืออ่านตัวหนังสือก็เลยเห็นเลขแปดสามห้า
เป็นแปดสามห้า
อืม แปดสามห้าแล้วก็ พอเห็นแล้วก็เลขเพิ่นให้บ่วะ เลขก็ตัวบ่ใหญ่ดอกเลขก็ได้
ครับ
หากเห็นเบิดซุโตอยู่ อ่านได้เรื่องเบิดซุโตอยู่อ่านมาอีกอ่านตัวหนังสือมาอีกเห็นเลขสามห้าอีก
เขียนเลขสามหาอีก
เออ
ครับ
ความฝันหวะ
ความฝัน
เออยี่สิบสามสิบก็ได้นะอันนี้เลขฝัน
อ๋อ อ๋อเป็นเด็กฝัน
เลขเลขเลขข่อยอ่านเลขข่อยอ่านในนั่น
อ๋อครับ
เลขอ่านใน ใบอันนั้น
ในใบเซียมซีที่พี่น้องให้ในความฝัน
เออ เออ
เป็นแปดสามห้า
อืม อันอ่านลงมาอีกมันมัน
อ่านต่อมาอีก
มันเป็นวรรคเป็นตัวหนังสือบ่ค่อยอ่านมาอีกก็เห็นเลขเห็นเลขสามห้า
ครับ ก็เห็นสามห้าอีก
เออ
มันก็สิบ่บนบนล่างบ่บนก็สิบ่สามตัวนั่นบ่ก็ซะ
ก็ที่สามตัวนี่ตัว
แปดสามห้าครับ
เออ อันนี้เพิ่นว่า ตอนนี้ละใบซ้ำนี่แต่ว่ายาว
ครับ
ยาวส่ำใบเซียมซีน่ะ
ครับ
บ่มีแล้วเงินก็ได้ว่า
<laughs>
มีแต่ใบอันนี้ล่ะซอยเพิ่นแหน่ว่าซั่น
อ่า ซอยเนี้ยตีเพิ่นบอก
เออซอยเพิ่นแหน่เพิ่นให้ไว้
ครับ
ใบละยี่สิบสามสิบก็ได้ว่าซั่นเขาก็เลยเขียนเลขอันนี้ไว้นำนะ
โอ้ยันลืมหน่อยนี่จดไว้อย่างดี
ฝันคืนนั้นพอดีนะ
ครับ
กลับมาก็ฝันเลย ประมาณ เพราะว่ามื้อนั้นก็ไปบ้านหมอเนาก็ไปแวะโลตัสหาซื้อบ่มีเด้ตัวนี้
ลอตเตอรี่บ่
อืมแปดสามห้านี่บ่มี เหลือ
เกลี้ยงแผงแล้วเนาะ
เหลือตั้งบักหลายหนึ่งลอตเตอรี่ของบ่มี
ครับ แสดงว่าถูกคัดไปก่อนแล้วติ
เพราะเลขตัวนี้เลขสามห้างวดก่อนผมมันก็ซื้ออยู่
แต่ว่าก็เลขสวยดีผมว่า
จังว่านี่แหละ
แปดสามห้า
อืม
ส่วนมากเลขมันจะออกจั่งซี้ล่ะออกบนครับ
เลขฝัน ก็ฝันเห็นน่ะเลข แต่ ปีกับแม่น่ะใบจั่งซี้นั่นตรงกันสิบสี่
ที่ไปเสี่ยงทายสิ เซียมซีแม่นบ่สิบสี่แม่นบ่หนึ่งสี่เนาะ
ว่าอ่า สิหาซื้อซื้อใต้ดินเอาดอกมันบ่มีลอตเตอรี่
ใต้ดินสิยังเหลืออยู่ดอกสิยังสิบ่อั้นดอก
โทรซื้อเอาก็ได้
แต่ลอตเตอรี่เกลี้ยงแผงเนาะ แถวโลตัส
โอ้ตั้งตั้งหลายแผงเลย
ครับบ่มีเลยหาบ่ได้เลย
บ่มี บ่มี เลขตัวนี้บ่มี แปดสามห้านี่บ่มีเลย จั่งว่าอ้าว
สำหรับหมดเกลี้ยงแผงไปแล้วเนาะ
ไปคืนนั้นก็มาฝันคืนนั้นมันก็ อยากลองเบิ่งแหล้วเนาะ
คือ แม่นครับ แม่นแม่นก็อยากลองนั่นแหละ
ไปไปเสี่ยวนั่นเนาะเสี่ยวนั่นก็ กลับมาก็มาฝันนี่ถามซุมนั้นว่าบ่ฝันถามอีบ่ฝันถามหมอนั้นบ่ฝัน เราฝันอยู่ว่ะ ว่าฝันตัวนี้แหละ
เพิ่นเอาใบเซียมซีให้เนาะ
ใบคือใบเซียมซีข้อยเสี่ยงนั่นล่ะแต่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีแล้วเงินก็ได้
ครับ ครับ
มีแต่ใบอันนี้ล่ะซอยเพิ่นแหน่ว่าซั่นใบละยี่สิบสามสิบก็ได้ บัดอ่านบัดเห็นในเลขอันนี้ เลขสามตัวกับสองตัวเนี่ย อ่านเป็นตัวหนังสือนั่นล่ะ ตัวหนังสือก็บ่ได้สนใจดอกว่าอิหยังแหน่ก็อ่านก็เห็นตัวเลขก็จำเป็นตัวเลขก็ พอดีตื่น โทรจดจดจด
พอดีตื่นเลย
<laughs> เปิดไฟจดไว้เลย
เฝ้าจด
เออ
อย่าลืม
อย่าลืม
ครับครับ
เอาไว้นี่ว่าซั่นเออเอาบอกยื่นให้เลย
เพิ่นเอาให้เลยบ่
ก็ได้เก็บอ่านมาก็เห็น คือมันบ่มีเลขใส่เพิ่นว่าจับเลขห้าตัวเดียวแม่นบ่ จับไปจั่งซี้เลขห้าตัวเดียว
สิบสี่เป็นเลขห้าได้เลขห้าตัวเดียว
อา
อันนี้ก็เอาตัวนี้แล้วใส่ถึกแล้วเอาเลขสามนี่แหละ
จั่งว่านั่นล่ะ ห้าศูนย์
ผมผมก็ซื้อ เจ็ดห้าสาม
น่ะ
เขาเขาก็บ่เลขผมอยู่ ผมก็มักอยู่เลขสามเนี่ยครับ วิเคราะห์วะ มันน่าจะเป็นเลขคี่ใช่ไหม
หาซื้อบ่มีอีหลี หาซื้อลอตเตอรี่น่ะ
แสดงว่าเขากวาดไปเกลี้ยงแผงเนาะ
ทั้งสองโลตัสทั้งนั้น อิหยัง เคมาร์ทให้อยู่พอไปซื้อบ่มี
ครับ
คนนั่งขาย โลตัสสองโลตัสบ่มีเลย บ่ทันได้ไปอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับสรุปตัวเลขความฝันที่ปู่พามาเข้าฝันตาอ๊อดนะครับเป็นเลขแปดสามห้า กับสามห้านะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสามนี้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับสวัสดีครับ